วันนี้คุณมีสิ่งดีอะไร ที่จะเข้ามาหาคุณ คุณจะเจอสิ่งดีอะไรในวันนี้ เรามาถามพลังงานไพ่กัน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คืออะไรเรามาดูกันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คุณจะมีสิ่งดีอะไรเข้ามาหาคุณบ้างวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ สามใบนะ คุณจะมีสิ่งดีเข้ามาหาคุณภายในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ คุณจะมีการงานที่มั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังเรื่องการงาน การงานคุณมีความมั่นคงมากๆนะทุกสิ่งทุกอย่าง การงานคุณมีความเจริญก้าวหน้าเจ้านายรักเจ้านายหลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนบางท่านเป็นถึงเจ้าของกิจการทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนการงานการเงินของคุณมีความ เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน หกไม้เท้าแม่สิ่งทั้งหลายราชาไม้เท้า ทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานไพ่ดีมากๆวันนี้